คงพูดได้อย่างเต็มปากว่านี่เป็นฤดูกาลที่เชลซีพัฒนาขึ้นจากเดิมเป็นอย่างมาก นับตั้งแต่การเข้ามาเทคโอเวอร์ของท็อดด์ โบลี่แล้วก็กลุ่มเคลียร์เลคแคปิตอล เห็นได้จากอันดับในตารางคะแนนนะครับ ซึ่งการอยู่อันดับสองในพรีเมียร์ลีกแล้วก็รั้งจ่าฝูงในศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ย ผลงานที่ในสนามก็มองเห็นค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ มีอัตลักษณ์แล้วก็รูปแบบการเล่นภายใต้การคุมทีมของกุนซือใหม่อย่างมาเรสกาที่ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมนะครับทำให้เชลซีมีชีวิตชีวายิ่งขึ้น แต่ถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วงเวลาที่ดีครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในทีมที่มีฟอร์มร้อนแรงที่สุดในลีกเวลานี้ แต่ก็ใช่ว่าพวกเขาเนี่ยยังไม่มีอะไรที่ต้องปรับปรุงนะครับ ด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่างครับที่ทำให้ไม่สามารถไปถึงคำว่าทีมลุ้นแชมป์ได้ และหนึ่งในนั้นก็คือปัญหาเรื่องเกมรับที่ยังไม่นิ่งพอครับ จนนำไปสู่การเสียประตูอย่างง่ายดายอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งนี่ดูเหมือนจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากผู้เล่นเกมรับโดยรวมก็จริง แต่ถ้าลองมองรายละเอียดของเกมในแต่ละนัดเนี่ยจะมีนักเตะที่มักถูกวิจารณ์ถูกตำหนิ แล้วก็ถูกแฟนบอลเชลซีพูดถึงอยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะในโซเชียลมีเดียเนี่ยถล่มกันเละเลย นั่นก็คือเบอร์โน บาเดชิลกับโรเบิร์ตซานเชส ซึ่งในคลิปนี้ครับ พวกเราจะพาทุกคนไปวิเคราะห์ว่าทำไมเนี่ยเชลซีจะไม่สามารถก้าวไปสู่การลุ้นแชมป์ได้ถ้าหากสองคนนี้ยังเป็นตัวหลักของทีม ซึ่งก่อนจะไปติดตามเรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง ติดตามคอนเทนต์ในช่องปาล์มสามบาทห้าบาทได้เลยนะครับ หรือถ้าอยากจะสนับสนุนคอนเทนต์นี้ก็สามารถส่งเป็น Super Thanks ก็ได้ครับ มาเริ่มกันที่บาโดไบเดชิลครับ เชลซีเนี่ยคว้าปราการหลังรายนี้มาจากโมนาโกครับในช่วงตลาดหน้าหนาวของฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ด้วยสัญญาโคตรยาวครับ เจ็ด ปีครึ่ง ในฐานะเซนเตอร์แบ็กที่ถูกมองว่ามีศักยภาพที่สุดในรุ่นของตัวเอง ซึ่งในช่วงแรกๆเนี่ยบาเดชิลได้ยืนจับคู่กับรุ่นพี่ซีเนียร์ในทีมอย่างเตียโกซิวา บาเดชิลก็แสดงถึงความนิ่งครับและความกล้าออกบอลจนถูกมองว่าเป็นตัวแทนของพี่ใหญ่ในระยะยาวได้ แต่โชคไม่ดีครับที่เจ้าตัวได้รับบาดเจ็บในช่วงท้ายฤดูกาล ซึ่งก็กินเวลาในการฟื้นฟูแล้วก็เรียกความฟิตไปจนถึงช่วงต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ซึ่งหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยสามารถเรียกความฟิตกลับมาช่วยเหลือทีมได้แล้ว ฟอร์มการเล่นของบาเดชิลก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับ นับตั้งแต่ในตอนนั้นจนถึงตอนนี้ ปัจจุบันบาเดชิลเป็นกองหลังที่จ่ายบอลเสียบ่อยที่สุด และมีหลายต่อหลายครั้งครับที่มักจะจ่ายบอลสุ่มเสี่ยงจนเป็นต้นเหตุให้ทีมเสียประตูอยู่บ่อยครั้ง เก็บบอลบางทีก็เอาไว้กับตัวนานเกินไปโดยไม่จำเป็น ยิ่งในตอนที่เซนเตอร์แบ็กตัวหลักอย่างเวสลีย์โฟฟาน่าได้รับบาดเจ็บเนี่ยมาเรสกาก็จะให้โอกาสเขาได้ลงคู่กับเลวายโควิล แต่ดูเหมือนว่าบาเดชิลเนี่ยจะไม่สามารถทดแทนการขาดหายไปของโฟฟาน่า ที่ฟอร์มก็ไม่ได้ดีเลิศอะไรมากมายขนาดนั้นด้วยซ้ำนะครับ แถมดูเหมือนว่าจะเพิ่มรอยรั่วกับทีมอีก เห็นได้จากในเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ที่เชลซีแซงกลับมาชนะสเปอร์แบบสุดมัน สี่สาม ซึ่งถึงแม้สามประตูที่เสียเนี่ย จะไม่ได้เกิดจากเจ้าตัวโดยตรงนะครับ แต่เชื่อว่าแฟนๆที่ได้ชมเกมนั้นจะได้เห็นว่ามีหลายต่อหลายจุดที่บาเดชิลได้จ่ายบอลสุ่มเสี่ยงอยู่ตลอดเวลา จนทำให้เพื่อนเล่นยาก แล้วก็นำไปสู่การเสียบอลที่เสี่ยงต่อการเสียประตู ซึ่งอ้างอิงจากสถิติของบาเดชิลในเกมจากโซฟาสกอร์เนี่ยนะครับ บาเดชิลเนี่ยจ่ายบอลเสียไปถึง สิบ ครั้งนะครับ เกมหนึ่งสิบ ครั้งนี่ถือว่าโคตรเยอะนะฮะ เป็นการวางบอลยาวเสีย สอง ครั้งที่เหลืออีก แปด ครั้งเนี่ยเป็นการจ่ายบอลเสียแบบทั่วไป ซึ่งมันเยอะมากๆนะครับ ในบทบาทเซนเตอร์แบ็กที่มีข้อผิดพลาดเนี่ยควรจริงๆแล้วมันควรจะเกิดให้น้อยที่สุด ซึ่งถ้าเรามองถึงการทำทีมระยะยาวของมาเรสกาในระบบที่ต้องปรับมาเป็นสามเซนเตอร์แบ็กเวลาบิวอัพจากแนวหลังเนี่ย ต้องพึ่งการออกบอลที่ชัวร์และก็เกิดข้อผิดพลาดให้น้อยที่สุด เรียนตามตรงเลยครับว่าบาเดชิลเนี่ยด้วยฟอร์มการเล่นปัจจุบันเนี่ยดูเหมือนจะไม่เหมาะ และก็จะเป็นคนที่ฉุดเชลซีในการยกระดับทีมขึ้นไปได้ และถ้าบาเดชิลยังไม่ยกระดับของตัวเอง โอกาสที่เชลซีจะหาทางปล่อยเขาออกจากทีมเพื่อเสริมเซนเตอร์แบ็กคนใหม่ เพื่อที่จะเข้ามาแย่งกับโฟฟาน่าและโควิล ก็มีโอกาสไม่น้อยเช่นเดียวกันนะครับ นั่นคือปัญหาแรกครับ ปัญหาที่สอง เชื่อว่าแฟนบอลที่มองจากนอกโลกก็เห็นนะครับ นั่นก็คือโรเบิร์ตซานเชส ผู้รักษาประตูที่เชลซีไปเซ็นมาร่วมทีมตั้งแต่ซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ จุดเด่นของซานเชสตั้งแต่อยู่กับไบรตันคือการตัดลูกกลางอากาศครับ แล้วก็ปฏิกิริยาการเซฟที่ยอดเยี่ยม แต่ซานเชสเนี่ยก็ถูก drop จากการเป็นตัวหลักของไบรตันก่อนจะย้ายมาอยู่กับเชลซีนะครับ ด้วยสไตล์การเล่นใช้เท้าของเจ้าตัวที่เป็นคนออกบอลช้าครับ เก็บบอลไว้กับตัวนานไม่รู้ว่าแอคหรือเปล่านะฮะ จนทำให้เกมมันดูไม่ค่อยไหลลื่นครับ ซึ่งนับตั้งแต่สมัยที่เชลซีอยู่ภายใต้การนำทีมของโปเชตติโน่ ซานเชสก็ได้รับความไว้วางใจครับ ให้ออกสตาร์ทเป็นมือหนึ่งตั้งแต่ ต้นฤดูกาลเลยครับ ซึ่งความจริงก็เริ่มเหมือนกับปรากฏปัญหาที่เจ้าตัวมีสมัยอยู่กับไบรตัน คือเริ่มแสดงให้เห็นว่าเชลซีเนี่ยทำแต้มหลุดมืออยู่บ่อยครั้ง นั่นก็คือเรื่องของการใช้เท้าเล่นกับบอลที่สุ่มเสี่ยง ทั้งการออกบอลเสียแล้วก็การเก็บบอลไว้กับตัว ที่มันนานจนเกินไปครับทำให้ไปสู่การเสียประตู ซานเชสเนี่ยถูก drop จากทีมของพอชในการเป็นตัวจริงครับ หลังจากที่เจ้าตัวได้รับบาดเจ็บจนเสียมือหนึ่งให้กับทางโยเย่เปโตรวิชในที่สุด ซึ่งในฤดูกาลนี้เชลซีกับระบบการเล่นของมาริสกาเนี่ยซานเชสได้มีโอกาสกลับมาเป็นมือหนึ่งอีกครั้ง ถึงแม้ว่าสิงห์บลูเนี่ยจะไปคว้าตัวฟิลิปยอร์เกนเซนจากบียาร์เรอัลมาร่วมทีมก็ตาม ซึ่งจนถึงตอนนี้การออกบอลด้วยเท้าของซานเชสเนี่ยก็ยังไม่มีการยกระดับหรือทำให้แฟนเชลซีรู้สึกไว้วางใจหรือโล่งอกได้เลย ยิ่งเกมใหญ่ๆเนี่ยก็จะเห็นอาการโลกลนลาน แล้วก็ความไม่นิ่งของโรเบิร์ตซานเชสครับ จะแสดงให้เห็นค่อนข้างชัดเจน โดยไม่ได้พูดกันมั่วๆนะฮะ มีหลักฐานอ้างอิงจากสถิติของ WhoScored เนี่ยบอกว่าซานเชสเป็นผู้รักษาประตูที่ออกบอลพลาดจนนำไปสู่การเสียประตูมากที่สุดในฤดูกาลนี้ ไม่เพียงแต่ในเฉพาะพรีเมียร์ลีกครับ รวมถึง ห้า ลีกใหญ่ของยุโรป คือ ห้า ลีกใหญ่ยุโรปเนี่ยแกออกบอลเสียมากสุด อ่ะก็คิดเอาแค่นี้ฮะสถิติเราจะไปลุ้นแชมป์นะฮะแต่ออกบอลเสียเยอะขนาดนี้ ซึ่งถึงแม้ว่าสถิติการเซฟของซานเชสเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในขั้นย่ำแย่และก็ทำได้ไม่เลวเลยนะครับ แต่ก็ไม่สามารถทดแทนข้อผิดพลาดในการใช้เท้าที่กล่าวมาได้ ยิ่งการที่ทีมยังมียอร์เกนเซนที่เหมือนกับเริ่มแสดงให้เห็นว่ามีความนิ่งมากกว่าและการเซฟที่ไม่แตกต่างกันมากนัก กระแสวิจารณ์จากแฟนบอลมองว่าเวลาของซานเชสในการเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเชลซีก็ควรจะหมดลงแล้ว แล้วก็ถ้าใครติดตาม Blues Today ครับ จะเห็นว่าทั้งนักวิจารณ์อดีตนักเตะ ก็ออกมาบอกว่าจุดอ่อนของเชลซีคือตำแหน่งผู้รักษาประตูนะฮะ ซึ่งโอกาสมือสองอย่างฟิลิปยอร์เกนเซนในการทำหน้าที่เป็นมือหนึ่งทดแทนเนี่ยดูแล้วมีโอกาสทวีคูณมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งถ้าให้สรุปในเรื่องของประเด็นนี้นะครับ ถึงแม้ว่าปัญหาของเกมรับเชลซีเนี่ยจะไม่ได้เกิดจากสองคนนี้ทั้งหมดก็จริงครับ แต่เชื่อว่าถ้าเชลซีเริ่มคิดที่จะมองหาโอกาสในการยกระดับหรือเปลี่ยนแปลงนักเตะที่จะช่วยอุดรอยรั่วในเกมรับได้ แล้วก็เกมรับที่ยังไม่เสถียรของทีมเนี่ย เชื่อว่าชื่อของสองคนนี้จะเป็นชื่อปรากฏแรกๆลำดับต้นๆที่ทางสโมสรต้องการจะเปลี่ยนแปลงหรือหาโอกาสในการปล่อยตัวออกจากทีมอย่างแน่นอนสำหรับบาเดชิลกับโรเบิร์ตซานเชส เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกับเรื่องราวเรื่องนี้นะครับ คิดว่าสองคนนี้เป็นจุดอ่อนหรือว่าเป็นแพะรับบาป หรือควรจะปรับแก้ไขยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ หากชื่นชอบคอนเทนต์นี้สามารถสนับสนุนด้วยการส่งเป็น Super Thanks ได้ครับ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ